คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คนที่คิดถึงคุณ เหมือนที่คุณคิดถึงเขา เขาอยากบอกคุณว่า มาดูกันค่ะ หรือเปล่านะ เหมือนที่คุณคิดถึงเขาป่ะ <laughs> อ่ะ มาดูนะคะ ตอนนี้ที่โคราชก็วันสองวันแล้วแหละ ตอนเช้าอากาศจะเย็นๆนะคะ นอนนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์เลย เหมือนอากาศเปลี่ยนไม่รู้นะคะ ที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้าง ยังไงช่วงนี้เนาะ ก็นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พี่มุกเป็นคนทำงานใช้เสียงก็จะแบบ ก็จะต้องระวังเรื่องเสียงนิดนึง ทุกวันนี้ก็เสียงก็แหบเสน่ห์ละ <laughs> เอามาดู I don't care what others might say about us. I'm sure our days will come at the divine time. เขาบอกว่าก็ไม่ได้แคร์หรอกนะ ว่าป้าข้างบ้านเนี่ยจะพูดอะไรยังไงเนาะบางความสัมพันธ์อาจจะมีป้าข้างบ้าน คนรอบข้างเมาส์มอยนะคะ แล้วเขาบอกไม่แคร์เขาเชื่อว่าเรื่องของเราอ่ะ ถ้าถึงเวลาที่มันจะใช่อ่ะ มันก็จะใช่ มันก็จะมีเวลาที่ลงล็อกของมันนะคะ ต่างหู ต่างหูเป็นซันต้า อะไรยังไงอีก อ้าว อุ้ยไทยไพ่อย่าร่วงสิจ้าขอร้อง I wanna touch you ขอสัมผัสได้ไหมจ้าอย่ามาทะลึ่งเบบี้ ขอแตะเนื้อต้องตัวได้ปะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะสัมผัสเนื้อตัวคุณ ก็เริ่มเย็นไหม เออ ต้องการไออุ่นไหม จากกายของคุณ <laughs> อ่ะว่าอุ้ยตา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 ย อากาศเย็นนะเนาะ คนมีคนหิว Wanna eat wanna eat wanna มาจาก want to ที่แปลว่าต้องการ eat ก็คือกิน กินอะไร กินยูนั่นแหละ เขาอยากจะกินข้าวกับคุณค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มีเครื่องหมายตกใจสามอัน เหมือนแบบคนตะโกนอะ scream อยากกินมาก อยากกินข้าวหิวแล้ว ประมาณนี้ อืม <laughs> You light up my life เธอ เธอเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กับชีวิตฉัน ทำให้ชีวิตฉันดูมีหนทาง บ้านเขาอาจจะไฟฟ้ายังไม่เข้าหรือเปล่าคะ พอมามีคุณเนี่ย ก็เหมือนแบบ มีแสงไฟเข้าหมู่บ้านเลยทีเดียวว่าว่าไปนั้น <laughs> คุณเป็นความอบอุ่น คุณแบบไฟเนาะ light อาจจะทำให้เขาอะค่ะ มีแรงบันดาลใจอะไรดีๆในการใช้ชีวิตด้วยได้นะ You still hold the key to my heart เขาบอกว่าคุณน่ะยังคงถือกุญแจเข้ามาไขใจเขาได้อยู่นะคะ หรือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ใครอ่ะเข้ามาถึงหัวใจง่ายๆ แต่ให้คุณเข้ามาถึงนะ และยังเป็นคุณนะนะคะก็อาจจะต้องบอกก่อนนะ บางคนก็อาจจะมีคนนู่นนี่นั่นนั่นคุยบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้าถึงใจกันซะทุกคนหรอกนะคะ บางเคสบางกรณีอะเนาะอืมก็ใช่สิ ฉันมัน limited edition ฉันไม่เหมือนใคร และฉันก็ไม่มีใครเหมือน ในคำนี้คือว่าเราต้องเราเราอะค่ะทุกคนนะคะเนาะก็มีดีในแบบของเรานะคะส่วนว่าการที่ใครจะน่ารักกับเรา หรือไม่น่ารักกับเรา มันไม่ใช่เป็นปัญหาของของเรานะ เออ มันเป็นปัญหาของเขา เออ บางคนก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถพอ ก็เรื่องของเขาค่ะนะคะ ช่างเผือกช่างอะไรของเขาไปเนาะ Your kiss is the sweetest thing that I always crave for. เขาบอกว่ารอยจุ๊บๆของคุณนะคะหวานหวานวันที่สุดที่แบบหนูอยากได้ อยากได้ อยากได้ อยากได้จุงเบย I'm thinking about how I should apologize to you. กำลังคิดว่าจะเอ่ยปากขอโทษคุณอย่างไรดี เขาคงไม่น่ารักสินะ ก็คงงั้นแหละนะคะ เออ ก็เหมือนแบบอยากขอโทษนะอืม Thank you for being my love. ขอบคุณนะที่รักฉัน ขอบคุณที่เป็นที่รักของฉันอืมฟุตบอลโลก <laughs> จะพูดถึงฟุตบอลโลกทำไม <laughs> เข้ามาถึงรอบรองแล้วเนาะ ดึกไปอ่ะ ตีสองนี้มาดูย้อนหลังนะคะ แต่รอบชิงสี่ทุ่มก็คงได้ดู I wanna have a family with you one day. อยากจะสร้างครอบครัว หรืออยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ ให้ได้ สักวันฉันต้องทำให้ได้ หรือมันอาจจะเป็นความหวังความฝันของเขา มันมันเป็นความหวังเนาะ ความฝันความคิดความรู้สึก มันถามว่า action จะอะไรยังไงนั้นก็คือเรื่องของอนาคต บางคนก็เกิด บางคนก็ไม่เกิด อะไรเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วแต่ อืม ฟังไว้เป็น guideline นะคะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี้ยเขาอยู่ในจุดที่ไม่น่ารัก หรือคุณมีชีวิตที่มันโอเคละ ก็คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะ นะคะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องไป เรื่องในสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเราแล้วเนาะความรู้สึกเขารู้ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขให้กับตัวเอง I just want you to be happy even without you with with ลิ้นพันกันอีกรอบเอาไหม I just want you to be happy even without me in your life เนี่ย ฉันอยากให้เธอมีความสุข ถึงแม้ว่า ฉันอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเธอตรงนั้นที่จะอยู่ด้วยกันกับเธออย่างมีความสุข อืม ใช่ค่ะ หน้าที่ในการมีความสุขในชีวิตคือเราค่ะ เราต้องนะคะ เออ ไม่ใช่ใคร เราไม่ใช่เราต้องอาศัยใครอะมาสร้างความสุขให้เรานะ เพราะเวลาที่เราเอาสุขและทุกข์ไปผูกไว้ที่ Nike Adidas ของใครเนี่ยค่ะ วันหนึ่งที่เขาวิ่งไปเราจะมีความสุขหรอ มันกับบะแมนได้หญิง ถูกบอเออ I never want you to walk away from my life ฉันไม่ต้องการให้เธอเดินออกจากชีวิตฉันนะ อืม มันบะแมน <laughs> มันบะแมน ถ้าเราจะไปเอาทุกสุขแขวนไว้ที่ใครเนอะ Thank you very much for your patience ข้อความสุดท้ายเอานี้แหละ ขอบคุณนะ ที่อดทนกับฉัน ถามปะ ถามยัง ถามยังว่าอยากอดทนไหม ถามก่อนก็ได้ บางคนก็แบบว่า ไม่ได้อยากจะทนแล้วนะคะ ไม่ไหวจะเคลียร์เนาะ